นี่ของพี่โรบอทนะครับ พี่โรบอทได้ตัวไหนครับหมุนครับหมุน
สวัสดีครับ
หมุนนะครับหมุนนะครับ
สวัสดีครับ
โอ้ยหมุนเอาลูกหมุนขึ้นค่อยๆหมุน เออ
มันตักมาได้
ไม่ติด
มันไปแล้ว ของหมอป้านะไม่รู้ติดอะไร
โอ้ติดสายเบ็ด เบ็ดนั่นน่ะ รองตุ๊กครูอ๋อย ชนะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ พบกับช่องรองตุ๊กครูอ๋อย channel เอาตัวอะไรออกมาเรียบร้อยกำลังแต่งตัวไปโรงเรียนค่ะ
หนูฟันโยกหนูฟันโยก
นะคะ
เนี่ยฟันโยก
ของเรานะคะก็เช้านะคะเราก็จะมาลงตัวนี้นะคะ กิฟนะคะ เป็นกริปนะคะเซรั่มนะคะเป็นเซรั่มจาก
กิ๊บคืออะไร กิ๊บที่ปากนี่เหรอ
ไม่ใช่ค่ะชื่อเซรั่มนะคะ เป็นตัวกิฟนะคะเราจะเห็นนะสีก็จะออกเป็น ทองทองหน่อยนะคะ
เห็นนะแม่ก็จะเป็นทอง
นี่เป็นทอง ก็จะ เข้าสู่ผิวได้ง่าย ซึมง่ายนะคะ
หมดไป 3 ขวดแม่
แล้วก็ค่อยๆลง
เพิ่มมาอีก
เป็นเซรั่มใช้ทาทุกเช้าเลยค่ะ ใช้ทาทุกเช้าก่อนแต่งหน้าเนาะแต่งหน้าก็ไม่ได้ทาอะไรมากนะคะต่อไปนะคะเมื่อลงเซรั่มเสร็จแล้วเนาะ เราก็จะลงเป็นนี่ค่ะ
โทรศัพท์หนูหายไปไหน
ครีมกันแดดทุกคนนี่แค่นี้2ตัวใช้2ตัวทั้งวันเลยนะคะครีมกันแดดตัวเนี้ยใช้ดีมากของกิฟ บอกเลยว่าตอนนี้สินค้าหมด รอหลังปีใหม่ <laughs> สินค้าหมดรอหลังปีใหม่ค่ะ ก็รูปธรรมดาปกติเห็นไหมคะ มันก็จะแบบ
ง่ายหนูทิ้ง
ค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะ มันก็จะมีกริปเนาะกริปเมลมาลาสมานะคะ melasma whitening cream อันนี้ใช้ทาตอนกลางคืนนะคะ ตัวนี้ผลิตภัณฑ์กริปในเซรั่มนะคะ เอาไว้ใช้ทาตอนกลางวันนะคะ ตอนเช้าหรือจะทาตอนกลางคืนก็ได้นะคะ แล้วก็มีกันแดดตัวนี้นะคะ โอ้โหใช้ดีมากๆ 3 ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่า ใช้ดีสุดๆนะคะ ใช้ดีสุดๆ อยากบอกว่าของตอนนี้ที่มีอยู่ในมือเนี่ยมีน้อยมากนะคะ ซึ่งนะคะถ้าใครอยากสนใจอยากจะได้เนาะเพราะว่าตอนนี้เนาะอายุ35 แล้วมันก็หน้าผิวหน้าเรามันก็บำรุงยากหน่อยเนาะมันก็ต้องมีผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วก็เหมาะกับผิวหน้าเรานะคะ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้เหมาะกับผิวหน้าครูอ๋อยมาก เหมาะมากๆเลย เพราะว่า มาเจอแล้วคือติดใจเลยอะค่ะ คือไม่เปลี่ยนเลยนะคะ ไม่เปลี่ยนเลยบอกเลยนะคะ เพราะว่าเราใช้แล้วเรารู้สึกได้ค่ะทุกคนค่ะ ทุกคนจะสัมผัสได้ไม่ต้องมารอให้ใครบิวไม่ต้องมารอให้คนอื่นบิวว่าเออตัวนี้ดีตัวนี้ คือถ้าอยากลองก็ลองใครไม่ถูกก็เปลี่ยนตัวใหม่โอเคไหมคะ คือถ้าเกิดว่าใครสนใจแล้วก็อยากจะลองจริงๆอ่ะทักมาหาครูอ๋อยได้เลยเนาะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะคะ อีกอย่างหนึ่งคือใช้แล้วอ่ะดีใช้จริงแล้วก็สิ่งที่ได้กลับมาก็คือเป็นรายได้ ซึ่งทางบริษัทเนาะทางบริษัทที่ทำนะคะ มันก็เกี่ยวกับงานออนไลน์ใช่ไหมคะ เราก็สามารถทำพาร์ทไทม์นะคะทำในเวลาที่เราว่างนะคะ หลังจากที่เราว่างจากการสอนอย่างเงี้ยเราก็สามารถทำได้นะคะ ซึ่ง บอกเลยว่ารายได้ดีมากๆนะคะ แล้วก็มันไม่ใช่งานแค่เดือน 2 เดือนนะทุกคน อนาคตข้างหน้ามันสามารถทำได้นะคะ มันเป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานได้นะคะ ในงานตัวนี้เนาะ โอเค ถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ ฝากทุกคนเลยนะคะ อย่าลังเลนะคะ ที่จะเริ่มต้นนะคะ เชื่อมั่นนะคะ แล้วก็ลองเชื่อสักครั้งดูนะคะ แล้วคุณจะไม่ผิดหวังเลย นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ลาไปก่อนเนาะช่องรองตุ๊กครูอ๋อย Channel นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้นะคะกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ
ตอนตุ๊กครูอ๋อย channel